สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunshine Tarot นะคะ คุณและเขาจะได้เจอกันอีกไหมนะคะ คนที่แบบเคยพบเคยเจอกันไปแล้ว จะมีเกณฑ์ได้กลับมาเจอกันอีกหรือไม่ เขาอยากจะเจอคุณหรือไม่ มาตั้งจิตอธิษฐานเลือกพลังงานไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ทั้งหมดสามใบนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น นึกถึงชื่อเขาคนนั้นนะคะ สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่นะ ขอเป็นคลิปสั้นนะคะ คลิปนี้ เขาอยากจะเจอคุณไหม และมีเกณฑ์ที่จะได้พบกันอีกหรือไม่นะคะ พลังงานใบแรกเป็น Queen of Pentacles นะคะ ราชินีเหรียญ พลังงานตรงกับคนที่เกิดธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็ The Moon ลัคนาราศีมีน หรือคนเกิดในวันจันทร์กลางคืนนะคะ ปีจอได้เช่นกัน แล้วก็ Seven of Wands เป็นรักทางไกลนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลังงานณตรงนี้ค่ะ คุณดู พลังงานที่แบบดูเหมือนจะนิ่งเงียบเนาะ บางคนนิ่งเงียบนะคะ พลังงานที่แบบอยู่ไกลกัน คิดถึงกัน โดยเฉพาะรักทางไกล เขาอยากจะเจอคุณอีกนะ จะหลับจะนอนเขาก็คิดถึงคุณ จะทำงานก็ใบหน้าของคุณนี่ลอยไปเลยค่ะนะ เขาคิดถึงคุณนะณตรงนี้เขาพยายามเหมือนแบบว่าหาเวลาที่จะมาพบมาเจอคุณ เป็นรักทางไกล ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันนะ คุณและเขาจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคพอสมควรในครั้งนี้นะคะ ถามว่าเขาอยากจะเจอไหม คิดถึงมากค่ะ คนคนนี้จะทำทุกอย่างเพื่อได้เจอคุณ มีการพยายามการ take action การเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ สู้มากเลยค่ะ จะไกลแค่ไหนก็จะพยายามมาหานะคะ เร็วสุดคือเดือนกรกฎาคมนะคะ ช้าสุดคือเดือนมีนาคม ถ้าเป็นรักทางไกลนะคะ พลังงานณตรงนี้ตามพลังงานธาตุที่พี่หมอบอกเลยนะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงด้วย มีหน้าที่การงาน การงานเขาเยอะค่ะ คนคนนี้เดินทางบ่อยด้วยนะคะ อาจจะเป็นเหมือนมีธุรกิจส่วนตัว เจ้าของธุรกิจ มีกิจการอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นนักอสังหาริมทรัพย์ ทำงานด้านธนาคารก็ได้เช่นกัน ทำงานด้านที่เหมือนต้องพบปะลูกค้าเดินทางบ่อยๆ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากเจอคุณอีกนะคะ พลังงานตรงนี้ถ้าคุณรอเขา เขากลัวว่าคุณจะไม่รอนะคะ เขากลัวคุณแบบเหมือนจะไม่รอ พลังงานที่เป็นรักทางไกล เพราะฉะนั้นเขาอยากให้คุณรู้ว่าให้รอเขานะ เขาจะพยายามเคลียร์ทุกอย่าง ก็ผ่านอุปสรรคไปได้ เจ็ดไม้เท้า อาจจะดูเหมือนยากนิดหนึ่ง แต่จะพยายามอย่างแน่นอนนะคะ พี่หมอบอกเลยพลังงานเนี้ยช้าๆได้พระเล่มงาม เขาอยากเจอคุณอีกนะคะ มีเกณฑ์ได้มาพบมาเจอกันตามพลังงานหน้าไพ่บอกเลย ขอทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ